อันนี้มือคีย์บอร์ดคนใหม่ของเรานะครับ นี่น้องเรนน้องเรน น้องเรนที่ไม่ได้หมายถึงฝนน้องเรนก็คือขี้เลนนี่แหละนะครับ น้องขี้ตม <laughs> อะไรนะพี่ดาแค้นพี่ดาแค้น หมายถึงแค้นครูใช่ไหม
แคนข้าว
<laughs> เป็นคนลาวบ่
ค่ะ
โอ้ลาวจังหวัดไหน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์โอ้พูดพูดเขมรได้ไหม
ได้นิดหน่อย
ได้ ได้นิดหน่อยแล้วพูดไทยได้ไหม
ไม่ได้เลย
<laughs> ปัญหาของการซ้อมมาเยอะแยะจุกจิกยุกยิกน้ำมันหมดงงเลยสิน้ำมันหมดน้ำมันหมดได้ไหม
ได้
ได้เออถ้าน้ำมันหมดจะกดไม่ได้นะครับทุกคนมันจะแข็งแข็งแข็งทุกอย่างยกเว้นหำ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะสำเร็จหรือเปล่า mission ของเราวันนี้สำหรับการต่อให้ถึงท่อนโซโล่ท่อนกลางนะผมมารอฟังโซโล่ท่อนกลางกันว่าจะได้ฟังหรือเปล่าวันนี้ ไม่ออกเสียงดิ
เต็งเต็งเต็ง
one two ไป สองสามสี่ เฮ้ยมีข้าวผัดด้วยเหรอ
เมียบ อุ้ย
เฮ้ย มีข้าวหกด้วยเหรอ ดูดีได้กินครับ
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัด เอ้ย เงียบเลยนะ ครับผมสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ชมอินดี้ ชมอินดี้คลิปนี้เรายังอยู่กับทีมงานชิงชับทัวร์นะครับผมวันนี้ไม่ต้องกินมาม่าแล้ว <laughs> สั่งข้าวทันวันนี้สั่งข้าวทัน อ่าพอดีมีคุณครูที่โรงเรียนนี่แหละเขา contact กับแม่ค้า แม่ค้าที่แถวนี้อยู่นะครับว่าเขาเขาทำทันของเราก็สั่งมา ยี่สิบ กล่องนะครับนี่นู่นนู่นนู่นเจ้าภาพขอบวันนี้ขอบคุณเจ้มากนะครับที่สั่งข้าวให้พวกเรานะครับ ไม่งั้นเราคงกินมาม่าอีกเหมือนเคยนะครับผมได้อะไรกินครับพี่พี่มิน
ชื่อเมย์ค่ะ
อ้าวมี อะไรกันไหนมินอ้าวมี <laughs> เมย์ได้อะไรกินครับเมย์
คะน้าหมูกรอบ
อ๋อคะน้าหมูกรอบครับผม อ๋อแสดงว่าคนนี้เขาทำมาสองอย่างเนี่ยคะน้าหมูกรอบกับข้าวผัด ไม่ต้องกินหรอก มาถึงก็มาซ้อมอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้านไปเปลืองเปลืองข้าวเปลืองน้ำ เออ นะ
พูดจำเอาไว้
จำจำจำดิจำได้นะและและอย่าลืมจำด้วยนะเวลาซ้อมตอนเย็นเนี่ยไม่ต้องกินอะไร กินน้ำเปล่าอย่างเดียวประทังชีวิตไปก่อน
ไม่เอาอ่ะ
แล้วกลับไปกินข้าวที่บ้านเลิกสองสามทุ่มก็แล้วแต่
ไม่เอา
นะ วันนี้เราก็มาซ้อมวงดนตรีลูกทุ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานก็มาซ้อมนะคุณหมูจะลุ้นอยู่ตลอดนะครับว่าแต่ละวันจะมีอะไรมาขัดการซ้อมของเราหรือเปล่านะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็เราทำความสะอาดตรงนี้นะครับหลังจากที่คุณหมูทำกล่องไอ้กล่องติดหลังรถแตรวงมาเป็นเดือนเลยนะครับ <laughs> ทำนานเลยแล้วก็มันก็รกนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็ทำทำงานช่างทำงาน shop ของเรามามันก็รกก็เลยพาเด็กๆเคลียร์ตรงนี้หมดไปครึ่งวันครับผมเมื่อวานนี้นะวันนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าจะมีอะไรมาขัดการซ้อมของเราหรือเปล่านะก็คือเป้าหมายอ่าเรามีโปรแกรมซ้อม สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับทุกวันถ้าเกิดว่าเราใช้เวลาอย่างเต็มที่ สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเนี่ยมันก็จะเด็กๆก็จะได้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
ลาลาภาษาอังกฤษ คืออะไรคะ
ลาภาษาอังกฤษ ลา goodbye <laughs> อ๋อโน้ตตัวลาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อโน้ตตัวลาตัว A เออ นะก็คือถ้าเราใช้เวลาซ้อมแบบแบบเต็มรูปแบบเลยก็ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยนะเราก็จะใช้เวลาได้เต็มที่แล้วก็เด็กๆเขาก็จะได้คุ้มค่ากับการมานะครับเมื่อเช้านี้ก็มีเรื่องมาขัดจนได้นะครับมีคุณครูข้างบ้านเขาป่วยนะครับนะแล้วเขาก็เป็นเขาเป็นคนตัวใหญ่เนาะนะป่วยก็คืออ่าแข้งขาอ่อนแรงไปเลยนะครับเนื่องจากเขาล้มนะแปลกนะคนที่เขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับเขาแข็งแรงดีเขาเป็นคนแข็งแรงมากๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากเขาล้มไปนะครับอายุไม่เท่าไหร่ยี่สิบประมาณยี่สิบกว่าเขาล้มไปเมื่อคืนเนี่ยแล้วเขาแข้งขาเขาอ่อนแรงหมดเลยเขาขึ้นไปนอนบนบ้านแล้วเขาลงไม่ได้นะครับ <laughs> เขาลงไม่ได้ก็แล้วพวกเราก็เลยต้องไปช่วยเขาหามหามเขาลงนะน้ำหนักเขาเยอะมากตัวเขาใหญ่ช่วงนี้มันมีโรงเรียนมันปิดอยู่ครูผู้ชายก็ไม่ค่อยมีนะครับก็มีครูผู้ชายอยู่แค่สองคนแล้วก็ครูผู้หญิงอีกส่วนหนึ่งหามเขาลงจากบ้านไม่ได้ครับผมก็เลยเรียกรถกู้ภัยเรียกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับนะอันนี้เราจะไม่โทษไม่โทษกู้ภัยไม่โทษหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะจะเล่าให้ฟังว่าเป็นประสบการณ์ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เคสแบบนี้ขึ้นมันจะมีปัญหาแบบไหนนะครับก็คือพอเราโทรตามหนึ่งหนึ่งหกเก้าแล้วปกติเขาก็จะส่งอ่าสมมติหนึ่งหนึ่งหกเก้าในเขตกู้ภัยในเขตปลวกแดงในเขตของเราเขาก็จะส่งในเขตเฉพาะอำเภอเราไม่ข้ามเขตนะครับ นะแต่ว่าของเราประสงค์ที่จะไปรับจากโรงเรียนโรงเรียนเราเนี่ยอยู่ในอำเภอหนึ่งไปอีกอำเภอหนึ่งนะครับโรงเรียนเราไปที่อำเภอศรีราชาเขาบอกว่าเขาไม่รับข้ามเขตก็เลยรอรอกู้ภัยเราไม่กล้าเอาเขาลงจากบ้านเองนะครับก็เราอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เขามีความชำนาญมาพาลงไปอย่างถูกวิธีเพราะว่าคนป่วยเขาตัวใหญ่แล้วก็แข้งขาเขาหมดแรงไม่มีแรงพยุงตัวเองเลยนะครับอารมณ์แบบยกกระสอบหนักๆขึ้นมาเนี่ยอ่าแล้วคนอ่อนปวกเปียกเลยลงไม่ได้ก็เลยเอาเจ้าหน้าที่มาช่วยเอาลงบ้านดีกว่าเนี่ย พอโทรไปแล้วเขาบอกว่าอีกสักพักหนึ่งเขาก็ติดต่อมาอ่าเขาเขาไม่รับข้ามเขตอะไรคุณหมูก็เลยสงสัยเอ๊กู้ภัยไม่รับข้ามเขตก็หมายถึงว่าเราเราประสงค์ที่จะจากอำเภอนี้ไปที่ไปโรงพยาบาลที่อำเภอนี้เขาเขาไม่เขาไม่รับเขาก็เลยเดี๋ยวติดต่อหารถให้อะไรเงี้ย ผ่านไปสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีมันนานเกินไปนะครับนะหมูนาน นะได้เวลาซ้อมเด็กๆมาแล้วได้เวลาซ้อมแล้วแต่เราก็ยังรอรถกู้ภัยอยู่เงี้ยมันมันนานเกินไปเราก็เลยไม่รอแล้วเราก็เลยโทรไปบอกเขาว่าอ่างั้นงั้นงั้นไม่เอาดีกว่าเราก็เลยแบบรวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายของเราเนี่ยในการแบกเขาลงมาจากบ้านแล้วก็เอารถเอารถพวกเรานี่แหละพาไปโรงพยาบาลเองเราก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อกู้ภัยเขาถ้าเกิดว่าการข้ามเขตเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับเขาก็เลยต้องใช้เวลาติดต่อประสานงานแล้วก็หารถที่สามารถวิ่งข้ามเขตได้สักระยะหนึ่งนะครับก็อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งทางที่ดีก็ถ้าถ้ารีบจริงๆถ้ากรณีฉุกเฉินจริงๆเราเราไม่สามารถเลือกโรงพยาบาลได้นะครับก็คือกู้ภัยในเขตเรามารับปุ๊บเราก็ต้องไปโรงพยาบาลตามที่เขาที่จะไปส่งเราก่อนในเบื้องต้นนะครับมันคือการปฐมพยาบาลนะครับทุกคนก็คือพาผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแต่ถ้าเป็นกรณีที่เราเรียกร้องว่าต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงนะล่าช้านะครับประมาณนี้ก็เลยเป็นที่มาของการซ้อมช้าของเราวันนี้ก็หมดเวลาไปครึ่งวันอีกแล้วนะครับได้ซ้อมอะไรบ้างยังวันนี้
บอค่ะซ้อมกล้องค่ะ
นี่ ซ้อมกล้องอืมซ้อมกล้องนิดๆหน่อยๆเนาะเพิ่งได้กดคีย์บอร์ดไปสองที อันนี้มือคีย์บอร์ดคนใหม่ของเรานะครับนี่น้องเรนน้องเรน น้องเรนที่ไม่ได้หมายถึงฝนน้องเรนก็คือขี้เลนนี่แหละนะครับน้องขี้ตม <laughs>
อาจารย์อยู่นู่น
เออ อะไรนะ
อาจารย์อยู่นู่น
อาจารย์ไม่ใช่อย่าไปเรียกอย่าไปเรียกเขาว่าอาจารย์เขาไม่เต็มใจสอนเรา เออเขาอยากจะได้คนเก่งๆมาสอนเขาไม่เอามือใหม่เขาบอก เนี่ยแต่ครูมองเห็นแววในตัวฝนไง ครูมองเห็นแววในตัวเราเราต้องเก่งจนได้อย่าไปเรียกเขาว่าอาจารย์เรียกว่าคนขี้กากดีกว่า
วันนั้นที่จะสอน
อ่าหยอกหยอกจริงๆเขาสอนน้องดี
ดาแค้นแล้วครู
อะไรนะพี่ดาแค้นพี่ดาแค้น
เขียวใหญ่เขียวเล็ก
หมายถึงแค้นครูใช่ไหม
แค้นข้าว
<laughs> วันนี้หนูยิงสองมุกเลยนะลูกโอ้ยหนูแม่งหนูแม่งเฉียบอ่ะเออแค้นข้าวหมายถึงข้าวติดคอนะครับภาษาอีสานนะครับถ้าโมเมนต์คนเล่าอีหลีนี่บอกบ่ได้เด้นี่แบบนี้นะ เป็นคนลาวบ่
ค่ะ
โอ้ลาวประเทศไหน
เราประเทศไทย
<laughs> ถามผิดถามผิดเราจังหวัดไหน <laughs> เราจังหวัดไหน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์โอ้พูดพูดคอมเมนต์ได้ไหม
ได้นิดหน่อย
ได้ ได้นิดหน่อยแล้วพูดไทยได้ไหม
ไม่ได้เลย
<laughs> ขออีกหนึ่งมุกลูกเราต้องยิงมาเป็นชุดๆเลยวันนี้เราต้องแจ้งเกิด
อะไรวะ
ต้องแจ้งเกิดให้ได้เออเราต้องดังกว่าไอ้พวกนั้น
ใครอ่ะ
เราต้องดังกว่าไอ้พวกห่วงสวยไอ้นั่นไอ้พวกนั้นมันเป็นอยู่ในวงชุดใหญ่แล้วมันจะห่วงสวยติดสวยแล้วเอออย่าไปสนใจพวกมันอะไรได้ข่าวว่าคุณแค้น
แค้นเขาสิ
แค้นเขา
เห็นมวยแล้วเนี่ย
<laughs> แก เอา
พี่อินดีสวยมากเลยค่ะ
อะไรนะ
พี่อินดีสวยมากเลยค่ะ
สวยหมายถึงสวยจริงๆ
สวยสวยเสื้อค่ะเสื้อ
อ๋อเสื้อสวยเสื้อสวย <laughs> อ่าโอเคนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับในห้องซ้อมเราจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้เนาะ
สวยเสื้อเสื้อสวย
โซโฟโน่ได้แล้วนะเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เออเข้าเข้าใจกับเล่นได้นี่คนละเรื่องถ้าเข้าใจแล้วก็น่าจะเล่นได้สบายๆเลยนะห้อง มองดอกมองดอกวันทูไปมองดอกลั่น หัวใจยิ่ง
หันมองหน้า มืดมนเพราะฝนพรำ
นี่อุปสรรคของการซ้อมของเรา
ว้าว
โอ้ควายเนาะควายช่างทำจะกินละกำดันได้สละ รู้จักสละกับละกำเปล่า ประสบการณ์ชีวิตไม่มีเลยพวกเองนี่ แยกออกไหมสละกับละกำอะ
สลักสลัก
สละก็จะเป็นอยู่ข้างบนมั่งอยู่ข้างล่างมั่งอยู่หน้ามั่งอยู่หลังมั่ง ส่วนละกำก็จะลำบาก ปัญหาของการซ้อมมาเยอะแยะจุกจิกยุกยิกเพราะว่าอ่าเราเป็นวงดนตรีลูกทุ่งนะครับวงดนตรีลูกทุ่ง <laughs> เครื่องเป่าเดี๋ยวก็น้ำมันหมด แอะงงเลยสิน้ำมันหมดน้ำมันหมดได้ไหม
ได้
ได้เออน้ำมันหมดมันจะสไลด์ไม่ได้นี่ยิ่งพวกนี้ถ้าน้ำมันหมดจะกดไม่ได้นะครับทุกคนมันจะแข็งแข็งแข็งทุกอย่าง ยกเว้นหำ <laughs> ส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยวก็ลิ้นแตกน่าน่าน่ามาแล้วเนี่ยลิ้นลิ้นแบบนี้อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลิ้มนิ้วติดก็มีนะครับบางทีแล้วมันไม่กระดกขึ้นเพราะว่ามันจุบแต่ว่าของยามาฮ่าไม่ค่อยมีปัญหานะ
มีค่ะ หนูนี่แหละค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ยมีเหรอ เออพอกดไปแล้วมันจะติดนะครับนวมมันจะติดพอนวมติดเราก็ต้องหาน้ำมันมาหยอดอีกนะครับไม่รู้วิธีแก้ปัญหายังไงนะแต่ว่าของเราแก้ปัญหาน้ำมันหยอดเอาหยอดนิดเดียวหยอดนิดเดียวก็ได้แล้วอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะกองก็ เยอะแล้วก็กีตาร์เบสนี่อีกต้องเปลี่ยนสายอีกเดี๋ยวสายขาดเดี๋ยวเอฟเฟกต์ไม่ติดเดี๋ยวสายหัวแจ็คช็อตอู้เยอะ อ่าปัญหาของการต่อเพลงของเด็กประถมก็คือเวลาที่เราต่อไปสมมติว่าเราต่อให้กลองเสร็จเราจะหันกลับมาต่ออันนี้บ้างต่อให้เบสบ้าง ต่อกลองเสร็จมาต่อเบสกลองลืมกลับไปต่อกลองใหม่กลับมาเริ่มเบสสตาร์ทที่เบสกว่ากลองกระเบสจะได้อันนี้สมมตินะกว่ากลองกระเบสจะได้ก็นี่ไง กว่าจะซ้อมกันได้โทรศัพท์เข้าอีกแล้ว โอ้ย ดาวโทรศัพท์มาประมาณนี้ปัญหาเยอะเดี๋ยวมาดูเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็สนุกดีนะครับปวดหัวดีชอบ one two five มองดอกลั่น
หันมองหน้าต่างมืดมนเพราะฝนพรำฟ้ายังร้องไห้ คร่ำครวญคล้ายระกำ โอ้ใครเนาะใครช่างทำให้ฟ้าระกำช้ำจนร้องไห้ หันมองหน้าต่างมืดมนเพราะฝนพรำฟ้ายังร้องไห้ คร่ำครวญคล้ายระกำ
หันมองหน้าต่าง one two ไปหันมองหน้าต่าง ต่อ ซอนฟามิ โดซอนลาไม่ใช่ โดทีอ่าตรงนี้เป็นทีแล้วโดทีลาทีลา ซอน
น่ะโน้ตเหมือนเราเลย
ลายล่างเป็นโดทีลาทีลาซอนเอาใหม่เดี๋ยวค่อยแก้สองสามไปหนึ่ง ทีแฟตทีแฟตทีแฟต ไม่มีใครดูดอมเลย ตีถูกว่าตึงโต๊ะโต๊ะโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึง
น้อง น้องตีถูกอยู่ค่ะ แต่ว่าน้องไม่รู้จังหวะ
ไม่รู้จังหวะ
น้องแบบ
เหงาเลย เดี๋ยวจะหาคนจังหวะแม่นๆมาช่วยสักคนหนึ่ง สนใจไหมลูก หนูเล่นเล่นคีย์บอร์ดแล้วก็ตีกลองทอมไปด้วยกลองทอมวางข้างคีย์บอร์ด โต๊ะโต๊ะโต๊ะตึงตึงต้องกรึ้งกรึ้ง แซกโซโฟนโซโฟนโซโฟนอ่าฝนตกลงพามพามพามเห็นท่อน C ไหม
เห็นค่ะ
เราจะมีโน้ตตัวดำสองตัวข้างหน้าท่อน C
ค่ะ
ฝนตกลงพามพามพาม เป้าหมายของเราวันนี้เราจะเล่นให้ได้ถึงท่อนโซโล่ โซโล่ท่อนกลางนะครับนะโซโล่ท่อนกลางซึ่งมันก็คือเกือบจบเพลงนั่นแหละนะเป็นการซ้อมวันที่สองของเรานะครับวันนี้เมื่อวานนี้เด็กๆก็ตั้งหลักกันนานพอสมควรก็เลยได้แค่ท่อน intro กับท่อนหนึ่ง นะวันนี้คุณหมูคิดว่าน่าจะอยู่ตัวแล้วก็เลยเล่นยาวไป เป้าหมายเรานะครับเป้าหมายเราก็คืออยากจะจบจบท่อนโซโล่ให้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้บ่ายสามโมงตรงนะครับเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นไปด้วยความเป็นหนอนอะหนอนรถด่วนเนี่ยก้าวกระดึบกระดึบกระดึบเพราะว่าต้องต่อทีละท่อนทีละท่อนเด็กๆก็จะยังไม่เข้าใจนะครับยังไม่เข้าใจเหมือนผู้ใหญ่นะถ้าผู้ใหญ่เขาจะฟังเพลงมาแล้วเขาจะเข้าใจว่าตรงนี้เล่นตรงไหนนะของเด็กถึงฟังเพลงยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับนะเพราะว่าการกล้าคิดกล้าตัดสินใจอะไรเงี้ยมันยังไม่เท่าผู้ใหญ่นะอันนี้อันนี้ต้องค่อยๆนะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปสอน part นู้น part นู้น part นี้บางทีขยับไปสอนอันนู้นอันนี้ลืมต้องกลับมานี้ใหม่ขยับไปนู้นนี่อันนี้ลืมอันนี้กลับมานี้ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับนะมันก็เลยช้านะครับมันก็เลยเป็นเป้าหมายเป็น challenge ของเราว่าวันหนึ่งมันไม่จบเพลงแน่ๆนะครับนะเพราะว่าแหมมันก็ยากอะเนาะเพลงประกวดมันมีการสอดแทรกเสียงประสานนู่นนี่นั่นเอามาเยอะแยะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะสำเร็จหรือเปล่า mission ของเราวันนี้สำหรับการต่อให้ถึงท่อนโซโล่ท่อนกลางนะผมมารอฟังโซโล่ท่อนกลางกันว่าจะได้ฟังหรือเปล่าวันนี้
ครูขอให้ดาบอกแม่หนูก่อนได้ไหมเดี๋ยวพ่อมารับ
ครับครับ เสียเวลาอีกเนี่ยเสียเวลาเพื่อนอีก เออแล้วคนเขาจะซ้อมกันอ้าว มารับแล้วทำไมจะรีบไปไหนเอ้ยไม่ใช่จะอยู่ทำไม
จะไปตลาดหนูจะไปตลาด
นู่นก็ตลาด
ฮะ
ของตัวเองตลาดน่ากินกว่าที่นี่อีก
เอาหนูอยากกินซูชิ
ชูชิ
ชูชี ไม่ต้องพูดทำเป็นสองเลย
ดูปากชิชานะคะ เอาเอาเอานะโทรบอกพ่อมันดิปัญหาของการซ้อมเราเนี่ยนอกจากแบบจะค่อยๆต่อก้องแก้งก้องแก้งกันแล้ว ได้บ้างไม่ได้บ้าง ยังมีหิวซูชิอีกอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องหยุดซ้อมเพื่อโทรไปบอกพ่อให้อย่าเพิ่งมารับจะได้ไปตลาดนัดไปหาซูชิ ไปหาซูชิกิน โธ่แล้วแล้วโทรกว่าจะรับแล้วทีนี้อ่ะ
ไม่ได้โทรพิมพ์ไปบอกเฉยๆค่ะ แต่เขาก็อ่าน
เราจะไปกินทำไมซูชิก้อนละห้าบาทสิบบาท เออระดับพวกเรานี่มันต้อง ขอกินฟรี เพราะเราก็ไม่มีตังค์ นี่เมื่อวานลงเมื่อวานลงคลิปไป ว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงจนป่านนี้ก็เงียบนะครับยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ เออ ต้องบอกว่าวันวันนี้เราต่อต่อท่อน B ท่อน C ท่อน D วันนี้ต่อสามท่อนเด็กๆงงตึ๊บเลยนะครับงงตึ๊บเลยเนี่ยพอมาท้ายๆชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เกือบสี่โมงแล้วอีกสิบนาทีสี่โมงหมดโอกาสที่จะต่อท่อนโซโล่ครับทุกคนพรุ่งนี้ว้าวุ่นเลยนะพรุ่งนี้อ่าพอดีสัปดาห์นี้เขตจะเข้าบ่นหน่อยเถอะนะ ไหนๆคนทั่วโลกก็บ่นพวกคุณแล้วผมขอบ่นมั่ง <coughs> อย่าคิดคำที่สวยๆก่อนเขาจะได้ไม่เอาผิดเราอุตส่าห์เลือกสัปดาห์นี้แล้วว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้มันใกล้จะเปิดเทอมอีกสัปดาห์นึงอ่ะมันมีเวลาเตรียมตัวอีก สามสี่ วันโรงเรียนเนี่ยจะไปเตรียมตัวสัปดาห์นู้นและสัปดาห์นี้เราจะต้องว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ยไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรมาขัดการซ้อมเราแน่นอนผอ.ก็โอเคนะผอ.ก็ตกลงเออได้คุณหมูได้สัปดาห์นี้ตึ๊บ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 ถามคนนู้นคนนี้คุณหมูไปถามหมดเลยนะถามว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้จะมีปัญหาอะไรเปล่ามีการกิจกรรมอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มี ไม่เปิดเทอมไม่อะไรทั้งนั้นว่างก็เลยนัดสัปดาห์นี้ปรากฏว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขตส่งหนังสือมาจะเข้ามาตรวจโรงเรียนเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอม ประชุมหนึ่งวันเตรียมสถานที่เตรียมเอกสารหนึ่งวันแล้วก็ต้อนรับพวกเขาอีกหนึ่งวันหายไปสามวัน จ้ะ จากต้นไม้ข้างนอกกันนะ จากต้นติ้ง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  อะไรนะ ไม่ออกเสียงดิ
เต็งเต็งเต็ง
เกลียดเสียงมัน <laughs> one two ไป สองสามสี่ ยังไม่หยุดอย่าดีใจ ยังไม่หมดเวลาเนี่ยเลยตั้งสองนาที ทุกเวลามีค่า จนอ่ะเอางี้จนกว่าจะมีพ่อแม่ใครมายืนส่องหน้าประตู อ่า เมื่อวานนี้บิดามารดาพวกเขามายืนส่องหน้าประตูตั้งแต่สามโมงครึ่ง วันนี้เขาอาจจะรู้ทันแหละว่าเราชอบเลทเลยไม่มีใครมาเลยวันนี้โล่งเลยสี่โมงแล้วนะครับใกล้สี่โมงแล้วอีกหนึ่งนาที อ่าเราจะเล่นจนกว่าจะมีผู้ปกครองใครสักคนหนึ่งมายืนส่องหน้าประตูหรือไม่ก็เดินผ่านหน้าประตู เอาต่อท่อนโซโล่ให้ เดี๋ยวนี้สัมพันธ์นั้นไกลลิบลิวสองสามปั๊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 ม เอาแค่นี้พอไม่บอกว่าส่องหน้าประตู
ใคร
ห้ามเดินไปบอกด้วย ไม่มี เมื่อกี้มองอยู่มองอยู่ตลอดแหละ
น้อยใจคนที่ ได้เห็น ก่อนเคยรัก นี้สักคนนั้น
ใช้เล่ห์เหลี่ยมมากเลย
โอเคจริงจริงๆมันเลยเวลานะทุกคน เราทำ challenge กับเด็กๆว่า ถ้าเกิดว่า มีใครมาส่อง เนี่ยเนี่ยโทรศัพท์เข้าทั้งวันเลยวันนี้เป็นอะไรมั้ง นะวันเราทำ challenge กับเด็กๆว่า ถ้าเกิดว่ามีใครผู้ปกครองสักคนมาส่องที่หน้าประตู เราค่อยเลิก ก็สรุปว่า ผ่านไปสิบนาทีนะครับ มีคนมาส่องที่หน้าประตูแล้ว โอเค ไว้ประมาณนี้นะครับ สรุปว่าวันนี้เราต่อท่อน โซโล่ไม่จบ อ่า เพราะว่ามันเยอะนะครับที่แรกกลับอ่านึกว่าจะไม่เยอะนึกว่าจะมีแค่เพลงมันจะมีแค่ท่อน B ไอ้ท่อน A ท่อน B ท่อน C แล้วก็ท่อนท่อนโซโล่ลืมลืมมันมีท่อนก่อนเข้าโซโล่อีก <coughs> มันก็เลยช้านะครับนะเพราะว่าเด็กๆอาจจะยังมือใหม่ด้วยนะครับ มือใหม่ด้วยมาต่อเนาะค่อยๆเหมือนค่อยๆหัดให้เขาเขียนค่อยๆอ่านทีละตัวทีละตัวเลยนะมันก็เลยช้านะครับนะก็ไม่เป็นไรนะก็ยังพอมีเวลาอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะครูหมูอาจจะติดประชุมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ